สวัสดีครับ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับ มีรถไถเข้าใหม่นะครับ เป็นรุ่น แอล สามหกศูนย์แปด ดี ที นะครับ คันนี้พื้นฐานก็เป็นรถไร่นะครับ สภาพโดยทั่วไปก็สภาพเดิมๆนะครับ สติกเกอร์ต่างๆก็ยังอยู่ครบ ท่อนคลัตช์เคยตัดมาแล้วนะครับ ตามอายุการใช้งาน ก็จะมีเก็บสีคานด้านล่างนะครับ ยางหน้ายางหลังเป็นยางติดรถมานะครับ เบาะหุ้มใหม่แล้วนะครับ ซุ้มล้อซ้ายขวาสีเดิมนะครับ ล้อกระทะก็เป็นสีเดิมๆ ด้านท้ายมีเก็บสีเทาบางๆนะครับ สีล้อซ้ายขวามีเปลี่ยนมาแล้วนะครับ อันนี้เป็นผาน ให้เป็นผานพรวนช้างนะครับ สภาพสวย ไม่มีรอยสนิมตรงโครงหลังคานะครับ ชุดไฮดรอลิกต่างๆก็ยังอยู่ในสภาพเดิมนะครับ ไม่มีดัดแปลง พวกนี้คือสีเดิมๆทั้งหมดนะครับ เครื่องก็เป็นเครื่องเดิมยังไม่เคยแกะนะครับ สีล้อหน้ามีเปลี่ยน คันส่งหน้ามีเปลี่ยน คันนี้ราคา สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับ มีใบดันแล้วก็ผานพรวนช้าง เครื่องยนต์สตาร์ทติดง่ายนะครับ เครื่องดี ระบบไฮดรอลิกหน้าหลังก็ทำงานปกตินะครับ รถพื้นฐานคันนี้ก็ถือว่าดีนะครับ ถึงจะมีอายุการใช้งานพอมาพอสมควรนะครับ แต่โดยพื้นฐานเจ้าของรถใช้งานเองดูแลนะครับ ก็รถก็ยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ น้ำหนักคลัตช์น้ำหนักเบรกปกติ น้ำหนักพวงมาลัยปกตินะครับ ไม่หนัก คันนี้ก็จะมีเก็บภายนอกนะครับทั่วๆไป รถโดยพื้นฐานก็ถือว่าปกติดีนะครับ รถก็ถือว่ารถสวยนะครับ สภาพพื้นฐานเดิมๆ ถ้าสนใจก็สามารถเข้ามาทดลองขับได้ทุกวันนะครับ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์ เบอร์โทร ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่ หรือ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ ห้า สาม ห้า หนึ่ง ขอบคุณครับ